ทุกคนวันนี้ว่าจะมาอัดคลิปแกล้งคนนะคะ ซึ่งก็เลยแต่งตัวนี้มานะคะ ก็คือสวัสดีค่ะน้องๆทุกคนเลยนะคะ ไม่ใช่น้องสิเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะยินดีเอ่อ อาจจะได้ยินเสียงน้องเราร้องไห้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะมา ก็คือวันนี้นะคะว่าจะมาแต่งตัวแกล้งคนนะคะ ก็คือแบบเห็นคนนะคะ เข้าไปอยู่ในนี้นะคะ ก็เลยอยากจะเข้าไปอยู่ด้วยนะคะ แต่สรุปก็คือเข้าไปอยู่ไม่ได้นะจ๊ะ แล้วก็เลยคิดว่าเออไม่ไม่เข้าก็ได้วะ <laughs> เหนื่อยใจ <laughs> แล้วทีนี้โอ้โห อาจจะมีเสียงน้องเราร้องไห้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ อันนี้นะคะ ตัวละครตัวนี้ค่ะมีชื่อว่ากีตาร์จอนนะคะ ซึ่งอาจจะเห็นเราเอามาลงคลิปบ่อยๆนะคะ ส่วนพวกละครสั้นเราอาจจะไม่ได้ลงแล้วนะคะ พอดีว่าแบบ เราหาอีตัวพากย์เสียงไม่เจอเว้ย คือเราหา เรากดออกนะคะ พิมพ์ใหม่กดออกแล้วพิมพ์ใหม่มันก็หาไม่เจอค่ะ เรื่องเรื่องละครสั้นนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าเราอาจจะไม่ได้ทำแล้วนะคะ แต่ว่าเราอาจจะมาลงคลิปอะไรแบบนี้เอาแทนนะคะ ก็โอเค อื้อหือส่วนนี้ดีเนาะ มีพริกด้วย อยากมีพริกนะ คือตอนนี้นะคะเรามีเอ่อ โคอะไรอะออเครกตัส น่าจะเป็นกระบองเพชรนะคะ ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเราเปลี่ยนเซิร์ฟมานะคะ มาทำเซิร์ฟอื่นแทนนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะ มีเอ่อผลไม้ที่ต้องการหรือไม่นะคะ ไม่ค่ะ เสียใจนะเนี่ย <laughs> โอเค เราจะเอาอะไรนะคะ คือเดี๋ยวซื้ออันนี้มาแล้วกัน สอง สองอันแล้วกันหกร้อยบาทนะคะ อุ๊ย อุ๊ย อยากได้อ่ะ คือทุกคนทำไม อุ๊ย แต่งตัวฟ้ากับน้ำเงินกันจังเลยอ่ะ ดูเราสิ กีตาร์จอนนะคะ เขาเป็นคนทุ่มเทในการทำสวน <laughs> นี่ก็จะเป็นของเจเองนะคะ สวนของเจเองค่ะ ส่วนของ กีตาร์จอน <laughs> นี่ค่ะทุกคนก็จะมารีวิวสวนของเจนะคะ ว่าจะมาทำคลิปแกล้งคนแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะคะ โอเคนะคะ ตรงเดินมาหน้าบ้านไม่ได้มีของตกแต่งอะไรเพราะไม่มีเงินซื้อดูเงินเราสิน้อยมากเลยอะทุกคน อาจจะได้เสียงน้องแล้วนะคะขอประทานอภัยจริงๆค่ะ อุ๊ยอยากได้ต้นถั่วจังเลย ใครใครอยากแอดเพื่อนกับเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมีป้ายชื่อไว้ให้นะคะ ซึ่ง มาดูนะคะ นี่ก็จะ เจไม่รู้ว่าเจต้องทำอะไรนะคะ แต่เดี๋ยวเจปลูกผักกันละกัน เอ่อเราควรเอาไว้ไหนดีวะ ขอโทษนะเพื่อน โอเค เราจะใช้เป็นต้นกระบองเพชรวางไว้นี่แล้วกันนะคะ เราก็จะมาฟาร์มนะคะ ให้มันต้นใหญ่ๆไปเลยเนี่ย โอเค อันนี้จะเป็นต้นบลูเบอร์รี่นะคะ ก็จะปลูกไว้ตรงนี้นะคะ สองต้นนะคะ เพื่อทดแทนนะคะ ต้นที่เราทุบไปเมื่อตะกี้ ส่วน watermelon นะคะ ก็จะเป็นแตงโมนะคะ ก็จะปลูกไว้ประมาณแถวๆนี้แหละ แล้วก็คือแบบ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ ให้น้องกระต่าย eating ไปเลยนะคะ น้อง น้อง eating สิน้อง เออ เอาน้อง นางไม่กินอ่ะ ช่างมันเถอะ ก็ไม่รู้อะค่ะ ก็คือเราแบบ เราสุ่มไม่เห็นได้เลยอะ คือหาไม่เจอจริงๆอ่ะทุกคน อันนี้เรื่องจริงแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ยบวกน้ำแข็งด้วย คือ คือเราอยากจะ เอิ่ม ได้อะไรนะ ที่มันจะเป็นสีเหลืองๆอ่ะ เออ นั่นแหละ มันติดสถานะ เออ จำไม่ได้อ่ะ จำชื่อไม่ได้ โอเคค่ะ คืออยากได้ต้นถั่วมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขอเก็บก่อนนะ เก็บพวกผลไม้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าจะเก็บแล้วนะคะ จะเอาไปขายนะคะ น่าจะได้ราคาดีอยู่ แล้วก็จะเก็บพวกบลูเบอร์รี่ไปขาย ก็คือแบบ ไม่ค่อยอยากจะ คือช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะ เจ เจไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่ คือเจคิดว่าแบบ เจชอบไปเล่น obby กระโดดอันยากๆอะ ตอนนี้เจกำลังฝึก wall hop อยู่นะ ซึ่งเจก็ต้องยอมรับว่าตัวเจเองโคตรกาก กากจริง กากจริง แบบจริงเวอร์ กากมากค่ะ ดูสวนเจสิคะ อืม ดูสวนคนอื่นสิ สวนคนอื่นคือแบบเยอะมากเลยอะ แต่ดูสวนเจคือกากมาก ตอนนี้คือเจส่วนใหญ่แล้ว เจไม่ค่อยได้มาเล่นนะคะ แมป แมปเนี้ย เพราะว่าดีว่าเจแบบ ไม่ได้ค่อยมาเล่นจริง ก็คือเจก็แบบ คือเจชอบเล่น obby นะ เจยอมรับแต่เจเล่น obby ก็กากเล่นอะไรกากไปหมดเลยอะ เจงงมาก ซึ่งเจบอกเลยนะคะว่าแบบ เจอยากไปขโมยอะ แต่ว่าเจไม่มี Robux เป็นพวกจนอะ เออ แต่ว่าอันเนี้ยเขาทำได้ไงอะ ดูดิเขาทำได้ไง เขาน่าจะใช้สปริงเกิลนะคะ ตอนนี้เจกำลังเก็บตังค์อยู่เพิ่งได้ล้าน เชื่อไหมว่าเจเพิ่งได้ล้านเมื่อสองวันก่อนนะคะ ซึ่งเจเป็นพวกที่จนมากไม่ค่อยชอบมาเล่นนะคะ แต่ว่าอยาก อยากได้แบบเขา เจอยากได้แบบเขาอะค่ะ โอเคมา เลิกแอปต่อนะคะ แล้วก็มา มาดูกันเลยว่าจะมีสปริงเกอร์หรือเปล่านะคะ ถึงมีจะก็เอาไม่ได้อยู่ดีนะคะ ไม่มีนะคะอ้าวมี มี แต่ก็ไม่ใช่อันที่เราต้องการ เจริญพรโยม เอาล่ะทุกคนเราก็ซื้ออันนี้ว่ะ คนย้ายมาแสนหนึ่ง เราซื้ออันนี้มาห้าหมื่นเอาเลย มาเลย ก็มาดิ ฮะ ซื้อมาเลยแสนหนึ่งการรดน้ำเนี่ย ต้องใช้นะ ต้องใช้ ต้องใช้ทำให้พวก พวกแบบพืชเติบโตว้าย เรนโบว์เฉย ทำไมมันเรนโบว์ตรงนี้ล่ะคะแม่ โอ้ยเจ๊อยากให้มันเรนโบว์อยู่แก้วมังกรน่ะได้ไหมอ่ะ เรนโบว์อยู่องุ่นก็ได้อ่ะ เจ๊อยากได้จริงๆนะ เห็ดก็ได้ล่ะ ไม่ต้องเป็นสตรอเบอรี่ตลอดเลย เจ๊งงไม่เข้าใจ ว้ายอันนี้ติดน้ำแข็ง ติดสถานะ เอลซ่านะคะ Frozen Frozen เอลซ่า โอ้โห ตอนนี้ก็คือแบบ เจก็คือรวยอะเนาะ โอ้ยจนจะตาย เจขอโทษจริงๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเจพูดอวดรวยไปหน่อยอะเนาะ เออ ไปละ ซึ่งคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ ซึ่งเจ๊จะมารีวิวฟาร์มของเจ๊นะคะ อุ๊ย อะไร อะไร ใครทำอะไร โอเคค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะมารีวิวให้ดูนะคะ ไก่ เห็นไก่ตัวนี้ไหมคะ ใช่ค่ะ ไก่ตัวนี้คือ อีของทั้งหมดที่อยู่ในบ้านเจ๊อะ เกือบทุกชิ้นคือมีเพื่อนใจดีนะคะ เอามาให้นะคะ ซึ่งเจ๊จะทิ้งชื่อเพื่อนคนนี้ไว้นะคะ ซึ่งแกก็แบบ ค่ะ แกก็จะแบบ เออ ว่าอะไรอะ คือแบบ อ๋อ ไม่ ไม่มีอะไร ก็คือเพื่อนคนนี้ใจดีมากๆเลยนะคะ ชอบเอาของมาให้เราเสมอเลย แต่พอเราเปลี่ยนตัวละคร เหมือนนางจำไม่ได้อะแก ก็เลย ก็ เนี่ย อีสายลุงเนี่ย เพื่อนเราเอามาให้นั้นอะ คือแบบเพื่อนใจดีมากเลยนะคะ โอเค แค่นี้แหละ เราจะมารีวิวแค่นี้นะคะ ว่าฟาร์มเรามีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นต้นกระบองเพชรนะคะ ที่เราเอามานะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย